หันหลังหันหลัง
ฉันปวดหลัง
ยันขาเลยมันจี๊ดอะค่ะ
นี่ อ้าวเดี๋ยวขออนุญาตลงไปวิทยาทานนะเวลาผมทำมาผมต้องสื่อก่อน สื่อกับสมเด็จองค์ปฐมเนี่ยใช่ไหมท่านก็พูดภาษากับผมมึงกูนั่นแหละท่านบอกไอ้คนเนี้ยมึงทำไม่ได้นะ กระดูกมันอ่อนกระดูกมันทรุด ถ้ามึงตีไปเนี่ยมันจะป๊อกเลยเข้าใจไหม อันนี้ให้ใช้ทำน้ำมนต์ เสกด้วยน้ำมนต์ปวดตรงไหนนะ
เนี่ยตรงเนี้ยมันแล้วขามันจะจี๊ด
แล้วคนเสกก็คือสมเด็จองค์ปฐมนี่แหละผมแค่เป็นสื่อให้ไงเข้าใจไหมเป็นสื่ออ่ะ อ้าวยืดขานะจะเสกน้ำมนต์แล้วนะ ปวดมากี่ปีแล้วปวดตรงไหนชี้หน่อย อ้าว
ตรงเนี้ยจะเยอะ
ไปทำสัก200นะวัดไหนก็ได้นะ บอกว่าขอแก้บนแล้วก็ อุทิศเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดนะพูดแค่นี้นะ เดิน เป็นไง โล่งยัง
มันก็โล่งอะค่ะ
เอาโล่งแล้วก็ดีแล้วเนี่ย โล่งแล้วก็ไม่ต้องไปสนใจ ถูกใจยัง เอาไปขอพรหน่อย เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อน0 ถึง 100มันโล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็ประมาณ70-80แล้ว
มา เอา
แต่หนูขอตรงนี้นิดนึงนะ
เขาเวลานั่งเขาชา
อ๋อ เอามาขาได้ขาได้ ขาได้ไม่เป็นไร
แล้วมันจี๊ดแล้วมันนอนไม่ได้
อ่ะเดินดูเป็นไงดีไหม ขาไม่เป็นไรแต่ต้นคอถึงหลัง
ดีแล้ว
ดีแล้วดีแล้วอันนี้ทำไรอันนี้เคาะได้สองคนนี่ ไปข้างหน้าเลย ชิดตัว ชิดขานะ จะออกแล้วนะเดี๋ยวจะเอา จะมาแข่งแล้วนะใครจะไปถึงวินก่อนกัน เป็นอะไรที่เสื้อเขียวเป็นอะไรมา
ปวดไหล่
ปวดไหล่ทั้งคู่ ทำ200นะพี่เสื้อน้ำตาลนะ หายแล้วนี่นะไม่มีอะไรลุกขึ้นเดินดูเลย ลุกกระดูกเคลื่อน3จุดเลยนะเสกให้หมดแล้ว โล่งไหมดูสิเดินดู ถ้าหายเจ็บหายปวดแล้วก็จบแล้วนะ
ดีจ้ะ
ดียังไง0 ถึง 100โล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
70 กว่า
ดีแล้วขอพรดีขอพรพระร่ำรวย เป็นอะไร ตรงนี้มันไม่กินเฉยๆมันไม่มีอะไรเลยเนี่ย เอ้าเดินดูโล่งแล้ว ยกมือขึ้นสองข้างเลยเป็นไงโล่งไหม
ข้างนี้มันยกไม่ได้ข้างนี้ยกได้จ้ะ
เออ
ข้างนี้มันยกไม่ได้
ดีไหม ดียัง
กันเลยค่ะ
มาหันหลังมาซ้ำอีกทีหนึ่ง หันหลังหันหลังหันหลังยืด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  ทุบแล้วนะ ฉันจะทุบเธอเลยเธอเลยเธอเลยเอ้าเดินไปเดิน ยืดยืดเอายกมือสูงสูงกว่านี้อีก
ไม่ได้
ยกอีก เออยกอีกดีจะยกแล้วเนี่ยไม่ได้ไม่ได้
ได้แค่นี้
จะยกเลยไม่ได้แล้วเนี่ย
ได้แค่นี้
หายปวดยัง เบาไหม เออดีขึ้นเลยก็ดีแล้ว อ่ะ มือแบมือมาแบมือมาความดิความ ยังไงดีไหม ดียัง ดีแล้วนะเอา0 ถึง 100ลงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วสัมภาษณ์หน่อย กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
70ค่ะ
ไปทำบุญนะ200วัดไหนก็ได้นะ
จ้ะ
โอเคนะบ๊ายบายนะ